สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ดูที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปนี้เราจะมาสอนทุกคนรู้จักกับ gap ครับ gap คืออะไร gap คือช่องว่างของราคานะครับ ช่องว่างของราคาที่เกิดขึ้นในวันเสาร์และวันอาทิตย์ช่วงที่กราฟหยุดนะฮะ วันศุกร์กราฟปิดตีสาม วันจันทร์กราฟเปิดตีห้า และเสาร์อาทิตย์ล่ะเกิดอะไรขึ้น เสาร์อาทิตย์สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกราฟมันวิ่งตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันวิ่งทั้งขึ้นและลงนะครับ ในที่นี้ก็คือถ้าสมมุติว่ากราฟวันศุกร์มันหยุดที่ หนึ่งร้อย แต่กราฟวันจันทร์โผล่มาที่ สามร้อย แสดงว่าจาก หนึ่งร้อย ไป สามร้อย เนี่ยคือช่องว่างของราคานะครับ ยกตัวอย่างเช่นคู่นี้ครับ เอ็น ยู นะ ผมจะเปิด time frame ที่เล็กลงนะครับ อ่ะ เอ็น ยู ครับ ผมเปิดเลยนะฮะ นี่ฮะ จากตัวอย่าง เอ็น ยู ครับ กราฟหยุดเมื่อวันศุกร์ครับ กราฟหยุดเมื่อวันศุกร์นะครับ เวลาตีสามนะครับ ตีสาม และกราฟโผล่มาตรงนี้ครับ กราฟโผล่มาตรงนี้วันจันทร์ครับ เวลาตีห้าครับผม นะฮะ แล้วบริเวณนี้นะครับ นั่นคือช่องว่างของราคาครับผม ช่องว่างของราคานะฮะ โดยปกติเนี่ย ช่องว่างของราคาเนี่ย กราฟจะไม่ค่อยปล่อยไว้ กราฟจะไม่ค่อยปล่อยไว้ กราฟจะต้องวิ่งมาซ่อมช่องว่างของราคาเสมอ เราเรียกว่าการปิด gap ย้ำอีกครั้งนะครับ เราเรียกว่าการปิด gap ครับผม gap G A B gap ป่ะ หรือ G G A P นะ gap สะกดอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่า gap เรียกว่า gap อะภาษาไทยนะฮะ ดังในกรณีนี้ครับ กราฟโผล่มาวันจันทร์นะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามกราฟมันก็พยายามที่จะขึ้นไปปิด gap ให้ได้นะครับ อย่าง step แรกยังปิดไม่ได้ เห็นไหมฮะ ยังมีช่องว่างอยู่ตรงนี้ฮะ ยังปิดไม่ได้ครับผม กราฟก็หดมานิดน้อย ก่อนขึ้นไปและสุดท้ายปิดจนได้ครับ กราฟก็ปิดจนได้ กราฟพยายามปิด gap ให้ได้ครับ เพื่อที่จะซ่อมราคา พอปิด gap ไปแล้ว gap เดิมก็ใช้ไม่ได้แล้วครับ gap นี้ถือว่ามีการซ่อมแซมไปเรียบร้อยแล้ว ย้อนไปในอดีตครับ ไปหา gap เรื่อยๆครับผม สำหรับ gap นะครับ โดยปกติแล้วจะเกิดขึ้นวันศุกร์กับวันจันทร์เท่านั้นนะฮะ อ่ะ ในกรณีนี้ครับผม อ่ะ ในกรณีนี้ โอ้โห gap gap กว้างเลยนะฮะ เห็นไหมครับ กราฟหยุดวันศุกร์ครับ นะฮะ แล้วกราฟเปิดวันจันทร์นะฮะ นะ กราฟหยุดวันศุกร์แล้วเปิดวันจันทร์ เห็นไหมครับ กราฟจะมีการรีบขึ้นเลยครับ เพื่อซ่อมช่องว่างของ gap นะฮะ ช่องว่างของราคาก็รีบซ่อม เพราะฉะนั้นมันเป็นหลักการเลยว่าเราเนี่ยถ้าอยากจะเล่นกำไรตรงนี้แบบกำไรชัวร์ๆเลยนะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เราตื่นมาวันจันทร์เนาะตีห้าครับผม ตื่นมาวันจันทร์ตีห้าเลย รอเข้าออเดอร์เลยครับ ถ้า gap โผล่ด้านล่างนะครับ ให้เข้าออเดอร์ buy ครับผม buy เลย เพราะว่าเดี๋ยวอะไร เดี๋ยวมันจะต้องขึ้นไปปิดครับ แต่ถ้า gap โผล่ด้านบนก็ให้เข้าออเดอร์ sell ครับ Sell ครับ ถ้า gap ไปโผล่ด้านบนนะ สมมุติว่าวันศุกร์ตลาดปิดด้านล่าง แต่วันจันทร์กราฟเปิดด้านบน สมมตินะ มันก็ต้องลงมาเพื่อซ่อมราคาใช่ไหมครับ มันต้องลงมาเพื่อซ่อมราคา เพราะฉะนั้นถ้ากราฟโผล่ข้างล่างให้ buy แล้วกัน ถ้ากราฟโผล่ข้างบนให้ sell นะครับ ให้มันสวนทางกันแบบนี้ gap เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ต้องลงมาปิดหรือขึ้นไปปิดแน่นอน อาจจะใช้เวลามากน้อยไม่เท่ากันนะครับ อย่างเช่นบางคู่ผมเคยเจอนานสุดนะฮะ อาทิตย์หนึ่งก็ปิด gap หรือจะนานมากๆเลยก็อาจจะสัก สองถึงสาม สัปดาห์ก็ปิด gap แต่ร้อยทั้งร้อยยังไงก็ต้องปิด gap ครับ แต่มันจะลากเราไปไกลแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ แนวโน้มของคู่นั้นๆด้วย แต่ปีนี้จากที่สังเกตเลยนะครับ ปีนี้ส่วนใหญ่จะปิด gap ภายในวันสองวันครับ จะไม่นานนะวันสองวันเท่านั้นแหละนะครับ ก็จะปิด gap เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเข้าออเดอร์ไว้ เราก็เข้าออเดอร์แบบไม่มีความรู้เลยนะ เราใช้เทคนิคการปิด gap เอาก็ได้นะฮะ gap โผล่ล่างก็ buy gap โผล่ข้างบนก็ sell นะครับ ใช้วิธีนี้ โดยส่วนใหญ่เลยนะครับ เทคนิคนี้จะทำได้เฉพาะวันจันทร์นะครับของสัปดาห์เท่านั้น วันอื่นทำไม่ได้ เพราะว่าตลาดปิดวันศุกร์และเสาร์อาทิตย์เกิด gap เราจะทำได้เฉพาะวันจันทร์เท่านั้นนะฮะเทคนิคนี้ ส่วนใหญ่แล้วนักเทรดเราจะเจอกันนะฮะ วันจันทร์ตีห้าจะตื่นมาละ วันจันทร์ตีห้าจะตื่นมาเพื่อเข้าออเดอร์ gap นะฮะ เข้าออเดอร์แล้ว โอ้แบบนี้หวานหมูครับผม ใครที่ไม่รู้เกี่ยวกับช่องว่างของราคาก็รู้ซะนะ นี่คือ gap ที่เกิดขึ้นนะครับผม